กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้นำศพของลูกไก่นะครับ มาที่เตาแล้วนะครับ เพื่อที่จะทำการฌาปนกิจนะครับ วันนี้ก็มีการทอดผ้าบังสุกุลนะครับ แล้วก็เอาพวงหรีดมาด้วย นี่นะครับ ฝาโลงแบบว่าตุงเลยนะครับ ศพเราได้ห่อถุงพลาสติกไว้นะครับ เราได้ห่อลูกไก่ไว้นะครับ ในถุงพลาสติก และทีนี้ศพอืดครับ ก็เลยพองขึ้นมานะครับ ฝาโลงก็เลยตุ่งขึ้นมา เราก็เอากาวร้อนติดไว้ ครับ เดี๋ยวเราจะมาทอดผ้านะครับ มีชุดเดียวนะครับ แปดคนเลย รวดเลย จะได้ไวๆ นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ หนึ่ง ครอบครัวเมืองศรี สอง ทีมงานโมเดลรถดำนะครับ สาม ช่องตำตาแชนแนล สี่ นายคุณาสิน สะอาดล้ำ ห้า เตาเผาศพราชบุรี หก เด็กชายวสุพล อินทิปัญญา เจ็ด คุณอนุวัฒน์ เที่ยงคาม แปด คุณพลผู้ลงงานกากครับ ทอดผ้าบังสุกุล ชุดที่ 1 ครับ แล้วขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปนะครับ พิจารณาผ้าครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ครับ ต่อไปเป็นผ้ามหาบังสุกุลนะครับ มีสามคนนะครับ ขอเรียนเชิญ หนึ่ง ช่องอาร์มแชนแนล สอง คุณธนพล กังตระกูล สาม ช่องตามนั่นทีวี ทอดผ้ามหาบังสุกุลครับ แล้วขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปนะครับ พิจารณาผ้าครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ครับ ก็ทอดผ้าเสร็จแล้วนะครับ ก็จะทอดผ้าไวหน่อยนะครับ จะได้รีบเผาเลย ก็เอาดอกไม้ลงก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งครับ เอาศพลงก่อน สายสิญจน์แล้วก็หมดกัน ไม่เป็นไรครับ แล้วก็เอาโต๊ะออกนะครับ แล้วเปิดฝาโลงครับ ฝาโลงไม่ออก แต่ครับ เนี่ยครับ ศพของลูกไก่นะครับ แล้วก็ห่อไว้ เดี๋ยวเราจะเอาสายสิญจน์ออกนะครับ นี่ครับ แล้วก็เอาสายสิญจน์ออกนะครับ ศพก็เริ่มเป็นน้ำแล้วนะครับ ก็เริ่มเน่า นี่นะครับ ฝาโลงนะครับ 283 นะครับ จะเอาน้ำมันราดนะครับ น้ำมันราดเลยครับ น้ำมันขวดใหญ่ครับ เทยาก ก็ขออนุญาตราดน้ำมันในเตา เดี๋ยวเราจะทำการเอาศพเข้าเตาเลยนะครับ โลงเป็นไรตั้งไม่ตรง ครับ นี่ครับ น้ำมันราดเลย เดี๋ยวเราจะทำการประชุมเพลิงกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราต้องปิดประตูก่อนนะครับ เดี๋ยวถุงศพแตกครับ อันนี้เราใส่ไฟในโลงไม่ได้ครับ เราจะต้องจุด ปิดประตูไปก่อนนะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็ฌาปนกิจศพเลยนะครับ เดี๋ยว นี่นะครับ เรียบร้อยครับ ฌาปนกิจศพเรียบร้อยนะครับ ไฟเริ่มติดแล้วครับ ควันไม่มีออกเลย ควันไม่ค่อยออกเลยครับ ควันยังไม่ค่อยมีออกนะครับ เพราะว่ายังไม่โดนตัวศพนะครับ ไฟก็เริ่มลุกแล้ว แล้วเราก็จะเอาไฟจุดนะครับ นี่ครับ แล้วก็เอาจุดไปที่โลงเลยนะครับ นี่ครับ ก็ติดเรียบร้อย นี่ครับ ควันไม่ค่อยออกนะครับ ไฟแรง ควันไม่ออกเลย นะครับ ไฟแรงมาก นะครับ รูป ขออนุญาตเปิดประตูดูนะครับ โอ้ ก็ไก่ตัวนี้ที่เราต้องห่อถุง เพราะว่าศพค่อนข้างจะ น่าจะมีกลิ่นเร็วนะครับ มีกลิ่นเร็วเลยแหละ เราเลยห่อถุงไว้ ห่อถุงไว้แล้วศพก็เริ่มเป็นน้ำนะครับ เพราะว่าไส้ไหลเลยอะ นี่นะครับ ควันก็เริ่มออก มีออกบ้าง เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะครับ สวัสดีครับ